รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมค่ะ ตอบปมเขากระโดง ย้ำชัดนะคะ คำสั่งศาลฎีกาถือว่าสิ้นสุด ส่วนเรื่องที่มีการยื่นตรวจสอบอดีตนายกรัฐมนตรีป่วยทิพย์ ถือว่าเป็นการตรวจสอบซ้ำซ้อน เพราะเรื่องอยู่ที่ ปปช. แล้วค่ะ ที่สถานปฏิบัติธรรมป่า ขออภัยค่ะ ที่สถานปฏิบัติธรรม วัดป่าวิเวกสิกขาราม ตำบลเก่างิ้ว อำเภอพล จังหวัดขอนแก่น พันตำรวจเอกทวี สอดส่อง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม พร้อมกับนายนิยม เติมศรีสุข ผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม เป็นประธานในพิธีทอดกฐินประจำปี 2567 โดยมีผู้บริหารในสังกัดกระทรวงยุติธรรม และประชาชนชาวจังหวัดขอนแก่นเข้าร่วมในพิธีค่ะ พันตำรวจเอกทวี สอดส่อง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมได้กล่าวถึงกรณีที่นายทักษิณ ชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรี สิเดินทางมาปราศรัยซอยผู้สมัครนายก อบจ. อุดรธานีของพรรคเพื่อไทย ในระหว่างวันที่ 13 ถึง 14 พฤศจิกายนค่ะ ว่าสามารถเฮ็ดได้ เพราะตอนนี้บ่มีคดีที่อยู่ในกระทรวงยุติธรรมแล้ว เป็นเหมือนประชาชนคนหนึ่ง เป็นสิทธิ์ที่สามารถกระทำได้ โดยส่วนตัวนะคะ เพิ่นเชื่อว่าประชาชนสามารถที่สิแยกแยะได้ การที่คุณทักษิณมาเป็นผู้ซอยหาเสียงบ่มีกฎหมายห้าม ส่วนเรื่องความเหมาะสมแล้วแต่คนสิมองถือว่าเป็นเรื่องธรรมดา เพราะว่าโดนัลด์ ทรัมป์หรือว่าอีลอน มัสก์นะคะ ในช่วงเลือกตั้งก็ไปหาเสียง ไผสนับสนุนผู้ใดก็ต้องไปหาเสียง ส่วนตัวค่ะ มองว่าเป็นโอกาสที่ประชาชนสิได้รับรู้ว่าแต่ละพรรคการเมืองมีนโยบายอีหยังแน่
ครับ
ส่วนกรณีที่ประชุมคณะกรรมาธิการความมั่นคงแห่งรัฐ กิจการชายแดนไทย ยุทธศาสตร์ชาติ และการปฏิรูปประเทศ สภาผู้แทนราษฎร โดยมีนายรังสิมันต์ โรม สส บัญชีรายชื่อพรรคประชาชน เป็นประธานกรรมาธิการหารือกรณีการพักรักษาอาการป่วยของนายทักษิณ ชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรี ที่ชั้น 14 โรงพยาบาลตำรวจ ว่ามีความถูกต้องตามกระบวนการยุติธรรมบ่ ในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมค่ะ ยอมรับว่าเรื่องนี้บ่หนักใจค่ะ
ครับผม ก็ถือว่าตอนนี้นี่นะครับ มีคนกลุ่มหนึ่งนะครับ ซึ่งบ่ได้มีหน้าที่ เพราะว่าเขาบอกว่าบ่มีหน้าที่มาสอบสวนแทน คนที่มีหน้าที่โดยตรงคือ ปปช. นะครับ
ค่ะ
ทางกระทรวงยุติธรรมได้หาหลักฐานไปเบิดแล้วนะครับ ส่วนที่กรณีข้อพิพาทเขากระโดงกับการรถไฟที่ล่าสุดกรมที่ดินบ่ได้เพิกถอนโฉนดของเขากระโดงนะครับ กับบอกอ้างว่าบ่แม่นที่ของ รฟท. แต่ตอนนี้ครับเริ่มมีนักวิชาการออกมาเว้าว่าคำสั่งปกครองของกรมที่ดินเนี่ยนะครับ ใหญ่กว่าคำพิพากษาศาลฎีกา ซึ่งขัดกันชัดเจนนะครับ ซึ่งคำสั่งศาลฎีกาในประเทศไทย ถือว่าเป็นศาลสูงสุดนะครับ และถ้ามีเปลี่ยนคำวินิจฉัยของศาลฎีกา ต้องให้ศาลฎีกานี่นะครับ เปลี่ยนคำวินิจฉัย บ่มีผู้ใดใหญ่กว่าคำพิพากษาของศาลฎีกาได้ เดี๋ยวไปฟังเสียงของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมครับ
ตอนนี้ท่านทักษิณก็ไม่มีคดีในส่วนที่อยู่กับกระทรวงยุติธรรมนะฮะคือ แล้วท่านก็เหมือนเป็นประชาชนคนหนึ่ง ซึ่งการ จะไป ดำเนินการก็เป็นสิทธิ์ของท่านนะฮะคือวันนี้มันมีคนกลุ่มหนึ่งที่ไม่มีหน้าที่มาสอบสวนแทน คนที่มีหน้าที่คือปปชเนี่ยเราให้หลักฐานหมด แล้วคนที่ไม่มีหน้าที่โดยตรงเนี่ย พยายามเอาเรื่องแล้วก็เอาและหรือวรรคตอน เอาไปใช้แล้วก็ มาสื่อสาร คำสั่งการปกครอง กับศาลฎีกา คือประเทศไทยเราถือว่า ศาลฎีกาเป็นสูงสุด ถ้าจะเปลี่ยนคำวินิจฉัยของศาลฎีกาต้องให้ศาลฎีกาเปลี่ยนคำวินิจฉัย แล้วก็ จะไม่มีใครใหญ่กับคำพิพากษานะฮะแล้วก็